สวัสดีค่ะ อาจารย์วินัยนะคะหรือโค้ชอาจารย์ยิปซีโค้ชจากช่องรายการ duangpayakorn ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตานะคะ ในช่วงวันที่ 16 สิงหาคมถึง 31 สิงหาคม ปี 2564 นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนะคะเกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนก่อนอื่นเลยค่ะขอให้ชาวราศีพฤษภนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวเราสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกไพ่มาทั้งหมด 12 ใบ 12 ตำแหน่งตามตำแหน่งของจักรราศีนะคะ 1 ค่ะ 2 นะคะ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 เรียบร้อยนะคะ การทำนายนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงชะตาของผู้ใดถ้าหากว่าใครฟังแล้วก็ต้องการทำนายส่วนตัวสอบถามเข้ามานะคะ ที่ LINE แอด duangpayakorn นะคะ รวมทั้งท่านที่ต้องการรับฟังคำแนะนำแนวทางการใช้ชีวิตกับสถานการณ์ต่างๆในช่วงระยะเวลานี้นะ รวมทั้งปรับจิตแก้ปมปัญหาภายในใจอาจารย์จะเชี่ยวชาญเรื่องนี้เป็นพิเศษท่านใดที่สนใจ สอบถามเข้ามานะคะ ที่ LINE แอด duangpayakorn ค่ะเดี๋ยวเราดูกันนะว่าหน้าไพ่ชาวราศีพฤษภค่ะ ดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ อาจารย์ได้เปิดสอนหลักสูตรคอร์สไพ่ออนไลน์นะคะ เรียนที่ไหนก็ได้ เรียนทบทวนซ้ำได้ตลอดไม่มีพื้นฐานก็เรียนรู้ได้นะคะ อาจารย์เน้นในเรื่องของความเข้าใจ เน้นในเรื่องของการนำไปใช้งานได้จริง และก็เหมาะมากกับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ที่บางท่านกำลังมองหาในเรื่องของอาชีพเสริมเพิ่มเติมรายได้ของตนเองคอร์สไพ่ออนไลน์นะคะ ตอบโจทย์ทุกคนนะคะท่านใดที่มีความสนใจนะคะ สอบถามเข้ามาค่ะที่ LINE แอด duangpayakorn ได้เลยนะคะ และนี่คือหน้าไพ่ของชาวราศีพฤษภนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังสิงหาคมค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เรามาทราบก่อนว่าชาวราศีพฤษภเป็นคนอย่างไร เนื่องจากว่าชาวราศีพฤษภนะคะ คุณเป็นชาวธาตุดินนะ ความเป็นดินทำให้คุณเป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงสุขุมรอบคอบใจเย็นนะคะ และ ธาตุกำเนิดของคุณนะคะไพ่ประจำราศีนะคือไพ่พระนั่นเองค่ะไพ่พระเนี่ยหมายถึงว่าเป็นคนที่ใจบุญนะชอบช่วยเหลือผู้คนจิตใจดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีองค์ความรู้รอบรู้หลายอย่างนะคะ ชอบบอกชอบสอนแล้วก็เป็นคนที่ บริสุทธิ์ใจมีความยุติธรรมในตัวเองด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะเรามาดูกันว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังสิงหาคมนะตัวตนคุณได้ไพ่อะไรนะคะตัวตนคุณได้ไพ่10 เหรียญได้หมายถึงว่า <coughs> สถานการณ์ต่างๆในตอนนี้นะชาวราศีพฤษภเราสังเกตดูนะคะว่าคุณจะเริ่มมองเห็นทิศทางบางอย่างในเรื่องของการงานที่มันดีเพิ่มมากขึ้น10 เหรียญนั่นหมายถึงว่าจะเริ่มมองเห็นลู่ทางในเรื่องของการเงิน หรือช่องทางบางอย่างที่มันจะมีเข้ามานะคะ ค่อยๆเริ่มเกิดขึ้นนะคะ10 เหรียญคือสถานการณ์มีการเป็นอยู่มีการใช้จ่ายที่ดีเพิ่มมากขึ้นเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทิศทางการงานของคุณได้ไพ่อะไร การงานการกระทำคุณได้ไพ่3ดาบการงานการกระทำนั้นมีความกังวลใจเนาะต้องบอกก่อนว่ามีความไม่สบายใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องของการงานหรือทุกข์ใจกังวลใจบางอย่างกับผลลัพธ์ที่มันกำลังเป็นอยู่นะมีความเกี่ยวข้องกับใครบางคนอาจจะหมายถึงหัวหน้างานก็ได้หรืออาจจะหมายถึงคนที่ ลักษณะคือเป็นผู้นำเจ้าอารมณ์เผด็จการอย่างเงี้ยค่ะสั่งคำไหนคำนั้นอย่างเงี้ยค่ะเป็นผู้นำหน่อยอะค่ะอาจจะหมายถึงว่าช่วงนี้มีเรื่องที่คุณกับเขาเนี่ย มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นก็ได้หรือมีเรื่องความกังวลใจที่จะต้องร่วมงานกับใครบางคนที่มีอายุมากกว่า ออกแนวเป็นคนใจร้อนออกแนวเป็นคนแบบเผด็จการอย่างเงี้ยค่ะเราคือพูดง่ายๆเรามีความไม่สบายใจที่จะได้ร่วมลงมือทำในการงานต่างๆในตอนนี้แหละว่าคุณจะเกิดการปรับเปลี่ยนตนเองได้ดีนะเพราะว่า Temperance มาคือมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายหรืออาจจะหมายถึงคุณมีดวงที่จะโยกย้ายนะโยกย้ายในเรื่องของการงานเกิดขึ้นปรับเปลี่ยนแต่เป็นการปรับเปลี่ยนแล้วดีขึ้นมีโอกาสได้งานใหม่นะบางคนกำลังบอกว่าตอนนี้ทุกข์ใจอึดอัดใจกับงานที่เก่ารู้สึกอึดอัดใจกับที่ทำงานรู้สึกไม่โอเคกับหัวหน้างานและหรืออะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในที่ทำงานและเพราะสามดาบมามีไพ่ราชาดาบด้วยแต่ขณะเดียวกันเนี่ยคุณมีไพ่ Temperance มีไพ่หนึ่งดาบไอ้หนึ่งไม้เท้าเนี่ยหมายถึงว่า หากว่าสมัครงานใหม่ก็มีโอกาสได้งานอ่ะ อะไรที่อึดอัดใจอยู่กังวลใจอยู่เนี่ยจะถูกคลี่คลายลงเพราะว่าหนึ่งไม้เท้ามาเป็นเรื่องของการเริ่มต้นการกระทำการงานใหม่ๆและมีโอกาสที่จะดวงจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนถิ่นที่อยู่อาศัยเปลี่ยนตำแหน่งงานปรับเปลี่ยนทุกอย่างแต่เป็นการปรับแล้วดีขึ้นเพราะคุณตัวตนคุณ10เหรียญ นั่นหมายถึงว่าอะไรที่มันไม่ดีอ่ะก็ต้องปรับพอปรับแล้วจะค่อยๆดีขึ้นนะมันเหมือนกับว่าที่ทำอยู่เนี่ยมันอึดอัดมันทุกข์ใจมันกังวลใจพอปรับแล้วก็จะหาลู่ทางที่มันดีเพิ่มมากขึ้นได้มีการได้งานใหม่ๆมีช่องทางโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นนั่นหนึ่งไม้เท้านะโอเคมา Temperance คือการปรับแล้วมันจะดีขึ้นก็โฟกัสดีๆนะคะว่าเราต้องปรับเปลี่ยนอย่างไรอะไรที่มันทุกข์ใจอยู่ก็ดูไว้เพื่อจะเป็นประสบการณ์คอยเตือนตนเองนะคะต่อไปเราดูเรื่องของรายรับรายได้กันหน่อยนะคะรายรับรายได้คุณได้ไพ่ราชินีพระจันทร์นั่นหมายถึงว่าสถานการณ์ต่างๆในเรื่องของรายรับรายได้ บางครั้งมันยังมีความกังวลใจอยู่นะอย่างที่บอกว่าไพ่นี้ค่อนข้างจะขึ้นเกือบทุกราศีและที่อาจารย์ดูมาเนี่ยมีความกังวลใจและสับสนในตนเองมีความไม่แน่นอนอะไรบางอย่างกับสิ่งที่มันเป็นอยู่คือตอนนี้และมันจะส่งผลนะคะบอกเลยว่า balance ในเรื่องของการเงินดีๆนะ balance ดีๆนะช่องทางการงานมันเริ่มมาก็จริงแต่เรื่องของรายรับนะรายรับเป็นทีมเป็นราศีพระจันทร์นะรายจ่ายเป็น10ดาบอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังควบคุมในเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ชัดเจนใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นนะใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นนะคะในขณะเดียวกันจะพบว่ามีใครบางคนคอยช่วยเหลือ support ด้านการเงินคุณอยู่ มีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากใครอยู่นะในเรื่องราวของการเงินหรือเรียกได้ว่า ช่วงนี้หากว่านะมีโอกาสเดินทางออกมาได้นะว่าใจไม่รู้ว่าคุณสามารถเดินทางไปตรงไหนได้บ้างนะไพ่วงล้อโชคชะตาขึ้นนั่นคือโชคลาภนะ หนึ่งเลยคือมีดวงเสี่ยงโชคแล้วมีโชคลาภที่ดีเกิดขึ้น มีทรัพย์เกิดขึ้นจากการเสี่ยงโชคจากการติดต่อจากการสื่อสารจากการเดินทางใกล้ๆคุณจะมีโชคที่ดีโชคที่ดีหมายถึงว่าโชคลาภก็ได้นะโชคจังหวะที่คุณจะได้เจอใครบางคนมาอุปถัมภ์ในด้านการใช้ชีวิตคุณก็ได้วงล้อโชคชะตามาหมายถึงว่าเรื่องดีๆจะมีเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ก็เปิดใจที่จะมองหาหน่อยนะคะคุณจะได้มองเห็นด้วยนะคะในเรื่องราวของโชคต่างๆที่มันจะมีเข้ามานะแต่เรารู้เรื่องของความรักกันนิดนึงนะคะความรักคนมีคู่คุณได้ไพ่ราชินีถ้วยค่ะนั่นหมายถึงว่าสถานะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะคนมีคู่นะเป็นช่วงเวลาที่แบบดูแลซึ่งกันและกันนะเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะแคร์ความรู้สึกซึ่งกันและกันนะก็เรียกได้ว่าคือความรักค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ มีความลงตัวอารมณ์อร่วยกันมีความ support กันในเรื่องของความรู้สึกเป็นที่ปรึกษาปรับทุกข์ปรับความเข้าใจกันก็มีความสุขดีนะในเรื่องของความรักนะคะคนโสดนะคะคนโสด6เหรียญค่ะมีโอกาสพบใครบางคนนะคะแล้วก็มาช่วยเหลือดูแลมาอุปถัมภ์เราในเรื่องราวของการใช้ชีวิตด้วยในช่วงนี้นะหรือตัวคุณเองก็ได้ไป support ใครอยู่เนาะคนโสดเนาะ ต่อไปเรื่องของสุขภาพร่างกายรวมทั้งสิ่งที่ควรระมัดระวังนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าไพ่ราชินีพระจันทร์มา10ดาบมาเนี่ยมันเรื่องความกังวลใจเนาะระวังเรื่องความสับสนในตนเองอ่ะความไม่สบายใจอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในใจอ่ะมันจะส่งผลกระทบให้ตำแหน่งที่2เนี่ยหมายถึงอาการเจ็บป่วยบริเวณช่วงคอช่วงอกช่องปอดได้นะคะต้องระวังนิดนึงนะคะพักผ่อนเยอะๆนะพักผ่อนเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆนะคะในเรื่องของสุขภาพร่างกายต้องดูแลตัวเองเยอะๆให้มากเป็นพิเศษนะ3ดาบมาอะไรที่ทุกข์ใจกังวลใจที่เศร้าเสียใจเนี่ย ค่อยๆหาทางออกกับตนเองนะคะแล้วก็หาวิธีการต่างๆที่คุณจะหลุดจากอารมณ์เหล่านั้นให้ได้ให้เร็วที่สุดจะทำให้คุณมีความสุขเพิ่มมากขึ้นและคุณจะพบว่าบางครั้งมีอาการติดขัดบางอย่างเกิดขึ้นเมื่อคุณต้องกลับไปทำบางสิ่งบางอย่างเช่นเป็นเรื่องของงานต้องไปร่วมงานกับใครบางคนหรือว่าเป็นเรื่องที่คุณต้องไปพบปะไปทำอะไรบางอย่างกลับไปวนๆอยู่เนี่ย มันทำให้คุณติดขัดมันทำให้คุณอึดอัดใจนะเนี่ยอึดอัดใจไปเจอคนเดิมๆไปเจองานเดิมๆไปเจอวิธีการเดิมๆมันทีมันเป็นติดขัดมันไม่ไหลลื่นทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะปรับอย่างที่อาจารย์บอกให้ได้ทั้งหมดเพราะในใจคุณคุณจะรู้เองว่า ช่วงปลายเดือนนะคะชาวราศีพฤษภ คุณจะสังเกตว่ามีความสำเร็จค่อยๆเกิดขึ้นในชีวิตนั่นเองเดอะซันมาในฐานดวงเนี่ยถือว่ามีเรื่องดีๆที่มันพร้อมจะเกิดขึ้นแต่คุณต้องปรับอะไรบ้างคะปรับความกังวลใจนะปรับเรื่องของความใจร้อนนะปรับเรื่องความสับสนตนเองนะ balance การเงินดีๆนะและเปิดใจในเรื่องการเสี่ยงโชคนะคะการพูดคุยมีโอกาสในเรื่องของการงานบางอย่างที่จะเริ่มต้นทำนะแต่ตัวคุณจะพร้อมปรับเปลี่ยนโยกย้ายไหม เปลี่ยนแปลงไหมนะคะหรืออาจจะทำอะไรที่มันแตกต่างจากเดิมคือเราไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนไหม เพราะการกลับมาทำแบบเดิมนะคุณอึดอัดคุณไม่โอเคเท่าไหร่เพราะท้ายที่สุดเมื่อคุณปรับได้เนี่ย The Sun มาคือความสำเร็จที่มาจากตัวคุณเป็นผู้ฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆและมันจะค่อยๆเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนนั่นเองค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะที่จะเกิดขึ้นในช่วง นะครึ่งเดือนหลังสิงหาคมค่ะก็ขอฝากทุกท่านนะคะในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักแล้วกลับมาพบอาจารย์ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่า หนูต้องการอะไร1 2 3 4แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความเชื่อในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นแรกเลยว่าเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงเนี้ยและเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์สอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอเราเข้าใจเราเอามาใช้สื่อสารตรงเนี้ยมันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
อ่ะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่1นะคะจากหลักสูตรที่1มาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะ มั่นใจแบบเต็ม 100% เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับ1มาแล้วนะคะ แล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับ2เพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะ เรียนระดับ1เข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับ2ยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสองก็ทำได้จริงค่ะ เพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ เท่าที่เคยเจอมา ขอบคุณอาจารย์มณีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะ อาจารย์มณีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ B12 เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบน6แถวล่าง6อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ